อยู่เมเจอร์รัชโยธินครับวันนี้ได้รับเกียรติครับจากหนังเรื่อง 4Kings ภาค 2ครับให้มาดูรอบสื่อมวลชนครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับว่าวันนี้บรรยากาศในงานจะเป็นอย่างไรบ้างพี่แหลมจะเท่ขนาดไหน คุณบิ๊กดีเจอราร์ดจะกวนตีนขนาดไหนครับเดี๋ยววันนี้ไปดูบรรยากาศในงานกันครับนี่นะครับโฉมหน้านักแสดง 4Kings ครับ พี่แหลมครับคุณเฟย พี่ทูศิราชพี่บิ๊กดีเจอราร์ดครับ เรียบมาครบทีมครับ 4Kings ภาค 2ครับวันนี้เป็นรอบ สื่อมวลชนนะครับ เนี่ยดูความเท่ของแต่ละคนนะครับ มาดูเยอะๆนะครับกับหนังเรื่องนี้ พี่แหลมนะครับ กับพี่บิ๊กดีเจอราร์ด วันนี้เป็นรอบสื่อมวลชนนะครับ โอ้สื่อมวลชนก็มาทำข่าวกันเยอะแยะมากมาย นี่ฮะพี่บ่างกนกตัวจริงนะครับ นี่ฮะ นี่ครับใส่เสื้อช็อปกนกมาครับแต่ผมบอกเลยครับว่าไม่ได้โหดที่สุดในวันนี้นะครับ คนที่โหดที่สุดนี่พี่มดนะครับพี่มดกับพี่บาง แต่โหดที่สุดในงานวันนี้นะครับ ต้องคนนี้เลยฮะ ไม่ใช่คนนี้ฮะ นี่ฮะ อุ้ย
ถ่ายอะไรถ่ายอะไร ถ่ายอะไรถ่ายอะไร
จะถ่ายคนที่โหด
ขอยัง
จะถ่ายคนที่โหดที่สุดในงานหน่อยฮะ
แค่นิดเดียวนะนิดเดียวพอ ว่าไง
ชื่ออะไรครับ แนะนำตัวหน่อยฮะ
อ๋อพี่เหรอพี่อยู่ โรงเรียนนี่ บู
บุรณพล
จอมมันบู มาเร็วมาเร็วก็อย่างนี้แหละ
เนี่ยโหดจริงเห็นไหมฮะจอมมารบูครับผมบ๊ายบายครับพี่
เจอกันเจอกันอย่าลืมดู4Kings2ด้วย ไม่ได้เล่น
นี่ครับนักแสดงเปิดตัวครับพี่ต่อเป็นพิธีกรนะฮะ แต่ละคนนี่เท่ทุกคนนะครับ นักแสดง4Kings 2ครับ นี่คือบรรยากาศงานนะครับ นี่คือบรรยากาศงานเปิดตัวหนัง4Kings 2นะครับ ที่เมเจอร์รัชโยธินครับแฟนๆนี่ก็เข้ามาหลายคนเลยครับ
ต้องนี้อย่างเงี้ยใช่เลย โอเคมาเลยครับ
เจ็บจะตายแต่ว่ามันไม่ง่ายที่ต้องทำเหมือนว่ากูไม่เคยได้ชีวิตนี้นั้นมันไม่ง่ายหากว่าชาติหน้ามีจริงกูไม่อยากขายยากหรือตัวมักง่ายหากว่าชาติหน้ามีจริงขอให้กูมีเพื่อนที่เข้าใจกูได้ขอให้มึงเลิกดีโคตรโชคร้ายกูไม่ได้เลิกดีเรามาลองกับฟ้าเรามาลองกับฟ้าเว้ยชีวิตนี้แม่งจะเหนื่อยล้าเรามาลองกับฟ้าดิวันที่แม่งเราหมดซ่าเรามาลองกับฟ้าถึงแม้ว่ามันจะช้าอย่ารอให้โชคชะตาแต่ไม่ตกมึงหมดคุณค่าสายรุ้งรออยู่ตรงหน้าสายรุ้งรออยู่ตรงหน้าอยู่บอกเพื่อกูด้วยนะเพื่อน
ภาคนี้ได้มีโอกาสถ่ายทอดแบบเต็มรูปแบบ หวังว่า สิ่งที่พวกเรานักแสดงทีมงานทุกคนทุกชีวิต ถ่ายทอดไม่ว่าจะเป็นหนังและก็เพลง จะได้เข้าไปอยู่ในใจของทุกคน ไม่ว่าจะเป็นความบันเทิง ความโศกเศร้า รอยยิ้มคราบน้ำตา หรือแม้กระทั่งอุทาหรณ์ที่เก็บไปคิดเก็บไปสร้างชีวิตของตัวเอง ในวันนี้และก็ครับร่วมงาน มากครับ
เชิญคนต่อมานะครับ
4Kings ครับภาค 2 เข้าแล้วนะครับ อย่าลืมไปดู 4Kings กันเยอะๆนะครับพวกเราวู้